นี่ค่ะ ตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ลาบหมู รสแซ่บนะคะ สูตรครูพรเองนะคะ ผักมาเป็นสวนเลยทุกคน มีทั้งผักไทยผักเทศนะ ไม่ได้กินผักมาหลายวันนะคะ คิดถึงผักที่บ้านนะคะ มีพริกมาอีกนะคะ พริกยังไม่พอ มันยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ไข่ต้มคนละ2 ฟองนะคะ มารับประทานด้วยกันนะคะทุกคน เครื่องปรุงเราก็หั่นเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีข่าแล้วก็หอมแดง มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมี ผักชีฝรั่ง ผักชี แล้วก็มะนาว2 ลูกนะคะ แล้วก็ลูกโดดนะคะ มาแล้วค่ะ เมนูเช้านี้ของพร ง่ายๆเลยนะคะ ก็วันนี้ทำลาบหมูนะคะ หมูสับนะคะ หมูสับเนาะ เราจะไม่ใช่หมูชิ้นนะคะ ก็ไปเก็บผักมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ มะนาว แล้วก็ข่านะคะ ที่บ้านเรานะคะ เวลาทำลาบจะชอบใส่ข่านะคะ จะไม่เหมือน ที่บ้านอื่นนะคะ ก็เฉพาะบ้านเราเนาะ บ้านอื่นเขาอาจจะไม่ใส่กันหรอกนะคะ นี่นะคะ ก็จะใส่ข่าไปด้วย หอมแดงนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ พริกสดเราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่พริกป่นแทนเนาะ นะคะ แล้วก็แต่เราจะใส่ลูกโดดเข้าไปนะคะ ใครอยากจะกินนะคะ โอเคนะคะ เมนูง่ายๆอย่างนี้นะคะ จะได้ไวๆนะคะ เช้านี้นะคะ เพราะอะไรทำไมถึงทำลาบเป็นเมนูเช้านะคะ เนื่องจากว่า ครูพรอยากกินผักสดนะคะ ที่สวนตัวเองนะคะ ก็เลยเอ๊ะเมนูอะไรดีนะ อยากกินผักสดนะคะ ก็เลยอยากกินตอนเช้านี่แหละนะคะโอเค ก็เลยจะเก็บผักที่สวนนี่แหละมากินนะคะ กับลาบของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะ ทำหมูสับให้สุกก่อนนะคะ ก็ ก่อนก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ1 ถ้วยนะคะ น้ำเดือดเลยนะคะ ก็ใส่หมูลงไปเนาะ น้ำถ้ามันมากไปแล้วก็หลังจากที่หมูสุกแล้วเราก็ ตักน้ำออกได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบ ลาบที่มันน้ำเยอะๆนะ บางคนก็ชอบน้ำเนาะ แล้วแต่ความชอบนะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นหมูสับที่บ้านครูพรนะ จะชอบติดมันนะคะ เพราะว่าไม่ชอบเนื้อล้วนๆนะคะ มันจะแข็งกระด้างไม่อร่อย พอสุกแล้วเราก็ พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยปรุง เรากินกันแค่2คนนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ ทำแค่นี้พอ เราก็หั่นเครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีข่า หั่นลูกเต๋านะคะ แล้วก็หอมแดง มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมี ผักชีฝรั่ง ผักชี แล้วก็มะนาว2ลูกนะคะ แล้วก็ลูกโดดนะคะ <laughs> พรก็ใส่ ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ เพื่อดับความคาวนะคะ แล้วก็เหลือไว้โรยด้วย อันนี้ใส่ไปก่อนนะ ใส่เป็นใบๆด้วยนะคะ จะได้ไม่คาวเนาะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะคะ แล้วรอให้หมูเย็นเสร็จแล้วค่อยปรุงนะคะ ไม่ถึงกับเย็นมากนะคะ อุ่นๆเนาะ แล้วก็ปรุงนะคะ ใส่พริกไปก่อนเลย พริกป่นนะคะ 1ช้อน ข้าวคั่วนะคะ 2ไปเลยนะคะ ข้าวคั่ว2ช้อนนะคะ น้ำปลา 2เค็มๆหน่อยนะคะ เค็มๆหน่อย แล้วก็ใส่ หอมไปนะคะ ข่า หิวข้าวเลยนะคะ แล้วก็คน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  คนคนคน บีบมะนาวเลย ใส่มะนาวไป <laughs> ใส่มะนาวไป2ลูกนะคะ ก็ใส่ลูกโดดนะคะ ใส่ลูกโดดลงไป โรยผักนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เปรี้ยวได้ใจ ต้องเติมพริกอีกอะมันไม่เผ็ดเลยอะ งั้นเติมพริกอีก เติมพริกอีก 2 ช้อนชาไปเลย ไม่เผ็ดค่ะ ชอบรสจัดจ้านนะคะ มีลูกโดดด้วย โอเค เค็มได้แล้ว พอแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ลาบหมูสูตรครูพรเองนะคะ ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า เสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมรับประทานนะคะทุกคน กินสองคนจะกินหมดไหมเนี่ย พอดีพี่สาวไปหมอนัดวันนี้นะคะ พี่สาวกับพี่เขยไป ตามหมอนัดนะคะ ก็เลย กินกันสองคน โอ้โห เยอะมาก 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 ตายละ ล้นเลย คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้ นี่เลยค่ะ ลาบหมู สูตรครูบอลเองค่ะ มาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคน นี่นะคะ น่ากินไหมอะ น่ากินเนาะ พูดเองด้วยเองนะคะ